อันนี้ก็คือ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรแฮมเบอร์เกอร์เขมรนะครับ มันก็จะมี ใส่สองอันเลยใส่ไปใส่มานี่ด้วย อ่ะดูนี่นะครับ มันก็จะมีอะไรวะ หมูน่าจะเป็นหมูแผ่นนะครับ มีอะไรไม่ทราบ ผักต้นหอม หัวหอม แล้วก็เป็นมะเขืออะไรไม่รู้เขียวปึ๊ดเลยครับ แต่ที่สำคัญคือว่าขนมปังนี่มันแข็งมากเลยครับฟาดหัวคงแตกเนี่ย <laughs> คงฟาดหัวแตกครับ เดี๋ยวจะลองกินดูที่รถแรกครับตอนนี้ไม่กล้าครับกลัวฟันหักเดี๋ยวเตรียมถุงไว้ด้วยครับกันอ้วก <laughs> ถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เนี่ย
ส้มตำ
เหมือนส้มตำมากเลยครับเขาคงจะเป็นอามาลาตรงนี้ให้ขนมปังมันนิ่ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ก็เดี๋ยวไปขึ้นรถแล้วค่อยกินดูแล้วนะครับ โอเคครับแค่นี้ครับ
ตอนนี้เราไอเนี่ยครับ เราก็รู้ชื่อแล้วนะครับ ว่ามันชื่อว่าโปรฮัสโปรฮัส ใช่ไหมโปรฮัสมันถามเข้ามาเมื่อกี้นี้ เราจะมากินดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ขาย สงสัยว่าเราต้องราดไอ้นี่ไปก่อน ถ้าอ้วกยังไงก็ <laughs> ช่วยเป็นกันนะครับ เอ้ย มันเหมือนส้มตำนะครับเนี่ยอันเนี้ยเหมือนมากด้วย ไม่รู้กินกันยังไงอ่ะใส่เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน แต่มันแข็งแล้วเนี่ย ขอบอกจริงว่ามันแข็งมาก เขาบอกว่าเหนียว เขาบอกว่าเหนียวด้วยครับ มันเหมือนกับ หมูเต๊ะครับ รสชาติเหมือนหมูเต๊ะเหมือนไอ้นี่มันจะเหมือนกับพวก น้ำส้มที่เขาใส่แตงกวาครับ โอ้ยมันเหนียว เหนียวจริงครับ เหนียวครับเหนียวเหนียว ก็ อร่อยดีเหมือนกันครับใช้ได้ครับ ลองไหมครับ
ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกว่าไอ้ขนมปังเขมรเป็นอย่างนี้
ไอ้ sandwich เขมร เป็นไงครับแข็งโป๊กเลย อร่อยนะครับ อร่อยนะแต่มันแข็งใช่ไหมขนมปังมันแข็งมากเลยแบบ
ทำไมไม่เอานิ่มๆถ้านิ่มมันจะอร่อยนะ
ขนมปังนี่มันจะอร่อยขึ้น
มันขายแต่เช้าแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
แต่อร่อยอร่อยครับเหมือนหมูเต๊ะเหมือนหมูเต๊ะครับ รสชาติเหมือนหมูเต๊ะนะครับแต่ เสียอะไรตรงขนมปังจะแข็งไปหน่อยแค่นั้นเอง